นี่นะครับผมดาวน์โหลด ไลน์ Account มาจาก store นี้นะครับ store ตัวใหม่ ซึ่งผมคิดว่าบนโลกนี้ก็น่าจะยังไม่มีใช้นะครับ ซึ่งมีหลากหลายไหม ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆมันอยู่ในเครื่องที่ผมเป็นเจ้าของอีกแล้ว <coughs> ไอนี่นะครับ ความเป็นเจ้าของของผม เป็นเจ้าของเครื่องนะครับ ส่วน store ยังไม่รู้ แต่ผมเป็นเจ้าของเครื่อง ถ้ามันมีแค่ใน store หรือมีแค่ในเครื่องผมเครื่องเดียว ก็แสดงว่าผมเป็นเจ้าของมัน เพราะว่าบนโลกนี้ มีแค่ Play Store Apple Store Galaxy Huawei Google Play Store ส่วน store ตัวนี้ จะบอกมันชื่ออะไรไม่รู้ แต่ความรับผิดชอบ นี่นโยบายความเป็นส่วนตัว เอกสารรับรองสิทธิ์ครบนะครับ ไม่ได้แอบอ้างนะครับ มันอยู่ในเครื่องผม ที่ผมเป็นเจ้าของเครื่อง ข้อมูลครบทุกอย่าง มีใบรับรองสิทธิ์ออก ภูมิภาคใช้งานประเทศไทย กำหนดการใช้งาน ไผ Store <coughs> ไผไผ Store Time of Use รอเจ้าของเปิดตัวอยู่นะครับ ถ้าผมเปิดพวกอาชญากรนี้ก็ต้องปิด แต่ถ้าผมไม่ได้เปิด ผมก็ทำไปอย่างนี้เรื่อยๆครับ ถ้าพวกนี้ไม่ถูกจับ ผมก็จะประจานไปเรื่อยๆ ประจานประเทศไทย กฎหมายไทยต่ำกว่าโจร โจรอยู่เหนือกฎหมาย อันนี้ก็แล้วแต่ครับ ถ้าตำรวจไทยโง่กว่าโจร หรือโง่กว่ากลุ่มอาชญากร หรือไม่ก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติในเมืองไทยเป็นผู้กระทำเอง ช่วยเหลือกลุ่มอาชญากรกลุ่มนี้เพื่อหาผลประโยชน์อันใด นี่นะครับใบข้อมูลส่วนตัวถือว่าครบนะครับ Open Source อ๋อ Software as Service Private by อะไรวะ ไม่รู้อ่านไม่ออก Private Private ตรวจสอบความปลอดภัย รู้สึกว่าจะปลอดภัยแล้วเครื่องนี้เป็นของจริงทั้งระบบแล้ว แต่ vivo ยังเป็นของปลอมอยู่ แล้วก็ฮะ <coughs> เวลาเซต to the อะไรครับเนี่ย ชื่อใครวะ วุฒินันอีกแล้ว โซวดดาวนอต คอนเทค ส่วนยาเสพติดในเมืองไทยก็เกลื่อนเลยนะครับ เหลือแค่วางขายในเซเว่นแล้วนะครับ ก็ไม่น่าจะแปลกหรอกครับ วางขายในเซเว่น แม้แต่มือถือปลอม ซิมการ์ดปลอม ก็ยังวางขายในเซเว่นได้เลย Open Source Software to have set word ผมถือว่าข้อมูลครบถ้วนนะครับ ก่อนหน้านี้เป็นรูปผมด้วยนะครับ ข้อมูลใน Facebook ของ store นี้ พอหลังจากนั้น Facebook แท้ผมก็หาย ของผมก็เป็น Facebook ปลอม แล้วรูปก็ถูกเปลี่ยน ไปดูที่โพสต์เก่าๆได้เลยครับ ถ้ากลุ่มอาชญากรกลุ่มนี้ไม่เปลี่ยนแปลงข้อมูล ใดๆไม่จะจะบอกกลุ่มอาชญากรก็ไม่เชิงนะครับ เอากลุ่มสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วกันครับง่ายดี ถ้าผมผิดมาจับผมได้นะครับ ผมพร้อม ผมกล้าท้าด้วย แต่ถ้าผมไม่ผิด ก็ช่วยตามจับพวกเลวนี้หน่อยนะครับ สร้างความเดือดร้อนให้ประเทศนะครับ หรือว่าพวกเลวนี้เป็นเมียพวกคุณครับ ก็เป็นมาแล้วแหละครับ ไม่งั้นระยะเวลาสามปีไม่สามารถทำได้ขนาดนี้หรอกครับ เป็นเจ้าของแฟรนไชส์ธนาคารกสิกรไทย เป็นเจ้าของแฟรนไชส์เซเว่น เป็นเจ้าของแฟรนไชส์ธนาคารกรุงศรีถ้าจะบอกอีกอย่างหนึ่ง เป็นเจ้าของแฟรนไชส์ไม่น่าเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ครับ เป็นเจ้าของธนาคารไทยพาณิชย์ด้วย ซึ่งผมไม่เคยใช้น่านมาอีกแล้ว เห็นไหมครับ อีเฮียนี้มาอีกแล้วครับ อีพวกกลุ่มอาชญากรครับ พวกกลุ่มโจร มาโผล่อยู่ในบัญชี Facebook ผมอีกแล้ว ผมก็บันทึกให้แล้วกันครับ อ่า นี่นะครับ เครื่องผมนะครับ แต่ Facebook ไม่ใช่ของผม เป็นของคนอื่นเข้าใช้งาน อันนี้ก็เพื่อนผมนะครับ เพื่อนใน Facebook ผมรู้จัก แม่งแปลกโคตรเลย นี่ก็คนเคยรู้จัก
สี่วิธี
อ้าว ตามนี้นะครับ เห็นแล้วนะครับ ใครเป็นโจรครับ เอาตามรูปที่โชว์เลยครับ อ้าว ทำไมเด้งมาเป็นรูปนี้อีกแล้วล่ะครับ แปลกๆนะเนี่ย สลับข้อมูลไม่ทันแน่เลยครับโจร ไม่รู้โจรจะใช้ข้อมูลไหน แฮกของกูจนลืมแล้วมั้งครับ ไปดูที่ เพจ Facebook แล้วกันครับ อ๋อไม่ใช่ครับช่อง YouTube ผมแล้วกันครับ ผมจะโพสต์เป็นช่อง YouTube เป็นหลักนะครับ ผมจะใช้ช่อง YouTube เป็นหลักแล้วกันครับ ตำรวจไทย ตำรวจไทยครับตำรวจไทย ตื่นตาตื่นใจหน่อยนะครับ เพราะว่าข้อมูล ที่ผมมี ตอนนี้มันนำไปใช้ใน มันเอาไปแฮ็ก ธนาคารสหรัฐแล้วนะครับ ธนาคารอังกฤษแล้วนะครับ ดูได้ที่ช่อง YouTube เลยนะครับ